ปเดตครับมี Altis เข้ามา 1.6 รุ่น G ปี 2021 ไมล์กำลังดีแสนนิดๆนะครับและราคาดีด้วยฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 กลางๆ สวยงามน่าใช้นะเป็นปี21ที่ผมต้องบอกว่าสวยสะอาดที่สุดแล้วแหละนะครับภายในสะอาดสะอ้านเบาะแน่นๆ ตึงๆ แกะเช็คให้ละเอียดนะครับทุกโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมพี่ๆสบายใจได้นะครับคันนี้คัดให้แล้วรถสวยซื้อได้สภาพโคตรดีเลยใครสนใจอัลติสปี 21 สักคันคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนสนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1ครับเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีคลังรถมือ2ที่ใหญ่สุดในย่านนี้นะครับวันนี้ผมมีอัลติสอีกหนึ่งคันนะครับได้เป็นโฉม new ได้ปีใหม่ๆและน่าใช้มากๆนะครับก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนี้เช็คละเอียดแล้วนะครับคันนี้สวยเดิมน่าใช้ภายในสะอาดสะอ้านนะครับเป็นคันไหนไม่ได้นอกจากคันนี้นะครับ New Altis 1.6 รุ่น G ปี 2021 เลยใครอยากได้ปีใหม่ๆนะครับเลขไมล์กำลังดีราคากำลังโดนนะครับเพียงแค่ 500,000 กับอีก 9,000 นะครับกับเลขไมล์มาพร้อมกับเลขไมล์ที่ 100,000 กับอีก 7,000 นะครับเป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ไม่เกินแสนก็จริงแต่มันเกินนิดเดียวนะครับ 100,000 กับอีก 7,000 ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นปี 21 นะตอนนี้เพชรยนต์มีประมาณ 3 คันนะ 3-4 คันนะครับที่เข้ามาปี 21 นะมีสีบลอนด์นะแล้วก็มีสีเทาอ่ะนะครับสีเทาดำอีก1คันนะครับ มาคันนี้ไมล์น้อยสุดแล้วนะครับสำหรับปี 21 นะ 100,000 กับอีก 9,000 และสภาพดีสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับใครอยากได้นะครับสำหรับปีใหม่ๆเนาะเอาไปวิ่ง Grab วิ่ง Bolt ครับหรือไปใช้งานนะครับในครอบครัวใช้งานในชีวิตประจำวันอ่ะก็ดีนะครับเพราะว่าอะไรปีมันใหม่นะครับมันใช้งานต่อได้อีกยาวๆและที่สำคัญมันเป็นพวกรถผู้บริหารเนี่ยนะครับรถพวกนายแบงค์ขับอะไรแบบเนี้ย เขาดูแลดีนะครับเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลมีประวัติเช็คระยะครบนะครับรับประกันนะครับรถที่เพชรยนต์คัดมาไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับเราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับผมจะซื้อเขากรองให้ก่อนนะครับว่าไม่เกรด A แล้วนะครับแล้วผมเนาะก็จะเช็คให้พี่ๆอีกระดับหนึ่งนะเพราะว่าผมก็ผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานนะครับตรวจสภาพและประเมินรถมือ2อย่างมืออาชีพมาเช็ครถให้พี่ๆละเอียดนะครับและนะครับมี3ต่อนะจะซื้อเราเช็คให้แล้วผมเช็คให้นะครับและมี Apple Auction หรือว่าชิคนะบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับที่เขาจะเข้ามาเช็ค ตรวจ 274 จุดตามมาตรฐานเยอรมันครับบอดี้ภายนอกห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าระบบเครื่องยนต์และเกียร์นะครับและส่วนสุดท้ายขาดไม่ได้เลยคือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับเขาจะตรวจนะครับแล้วก็ออกเป็นใบ cer แบบดิจิตอลให้นะครับโดยบริษัทที่เขามาตรวจนะครับประเมินนะว่าได้กี่ดาวนะครับชิ้นส่วนต่างๆโครงสร้างต่างๆ274 จุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับต้องบอกงี้ครับรถมือสองคุณซื้อที่ไหนก็ได้นะแต่ถ้าคุณอยากได้คัดเกรด A นะครับแล้วก็ใช้ต่อยาวๆสบายใจอ่ะพอรถ1คันนะครับคุณซื้อรถมือ2ก็ตามนะเราไม่ได้ใช้อีก2เดือนครับเราไม่ได้ใช้อีก2ปีนะเราอยากใช้อีก10ปีครับอีก15ปีครับดังนั้นซื้อดีซื้อที่ไว้ใจได้นะครับแล้วก็ที่เพชรยนต์นะต้องบอกเลยว่าไม่ได้ราคาแบบ แพงเกินไปอ่ะนะครับแล้วก็ไม่ได้ถูกเกินไปเราอยู่ใน rate กลางๆครับแต่คุณได้ rate กลางๆแบบสบายใจสวยกริปสภาพนางฟ้าแบบนี้ใช้ต่อยาวๆหลัก10ปีได้สบายๆมาที่เพชรยนต์ครับมาเดี๋ยวผมไปเริ่มต้นนะรีวิวที่คันนี้ปี21นะครับต้องบอกว่าปี21เนี่ยตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษดีมากเลยอะเริ่มต้นแค่ 2.39% ครับ4ปีถ้า5ปีก็จะ 2.59 6ปี 3.59 ครับ7ปี 4.49 คันนี้ฟรีดาวครับราคา 500,000 กับอีก 9,000 เนี่ยฟรีดาวผ่อน7ปีจะอยู่ที่ 8,600 บาท ย้ำนะฟรีดาวนะจัดเต็มเลยนะครับ 500,000 กับอีก 9,000 เนี่ยผ่อนแค่ 8,600 สำหรับดอกเบี้ยพิเศษนะสำหรับ7ปีนะครับแล้วก็ด้านหน้ามาดูด้านหน้าการรีวิวคันนี้ <coughs> เป็นอัลติสโฉมแรกครับที่เป็นโครงสร้างแบบ TNGA นะครับอัลติส TNGA แล้วนะครับยึดเกาะถนนดีขึ้นนะแล้วก็สรีระโครงสร้างของเขารวมถึงภายในก็นั่งสบายกว่าเดิมนะครับและที่สำคัญเลยจุดเด่นเลยของคันเนี่ยที่ลูกค้าชอบกันมาทดลองขับนะโฉมเนี่ยเทียบกับโฉมปี 18 19 อ่ะโฉมก่อนหน้าเนี่ยลูกค้าเลือกโฉมนี้เกือบทุกคนเลยเพราะอะไรช่วงล่างมันดีครับมันเป็น double wishbone นะแยกอิสระซ้ายขวานะครับเราเจอทางขรุขระนะครับเจอลูกระนาดหรือเจอแบบ พื้นขรุขระนะครับ เขาเรียกพื้นดินแดงหรืออะไรแบบนี้ครับผิวสัมผัสเข้ามาตัวรถน้อยนะมันเซ็ตนุ่มโรงงานนะครับปีกนกคู่เนี่ยไม่ได้มีมาในอัลติสนะครับอัลติสเนี่ยเป็น10ปีมาแล้วไม่มีนะเพิ่งมีโฉมนี้โฉมแรกนะครับใครสนใจก็ทักไลน์หาผมได้โดยตรง 065-951-3374 ไลน์ ID PEK152 มาดูด้านหน้าครับกระจังหน้า2เส้นแบบนี้โฉม New ครับ New Altis ปี21เลยนะครับโคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวครับไฟ daylight ในตัวกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ มีแถบพลาสติกข้างนะครับทะเบียนได้เป็นทะเบียนนี้ไปเลยนะ3369ครับสามเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆแบบนี้นะครับรับประกันนะไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับมาดูด้านข้างการโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทนะครับตัวยางเป็นของดันลอปให้แล้วนะครับเราไม่ได้ขายรถแบบเข้ามาล้างขายนะเราปรับสภาพให้พร้อมใช้เช็คช่วงล่างนะครับทำความสะอาดนะหนุนเบาะอะไรต่างๆให้ครบอะนะครับ พี่ๆเข้ามาเนี่ยเห็นรถของเราบางคนตกใจนะทำไมมันใหม่ขนาดนี้นะครับเราเก็บงานพร้อมใช้นะไม่ได้ขายดิบๆเดิมๆสำหรับตัวล้อครับได้ล้อแม็ก16 นิ้วนะสีอลลอยแบบนี้ดิสเบรกมีให้แล้วทั้ง4ล้อเพื่อความมั่นใจนะเพื่อความปลอดภัยเวลาเบรกครับมาล้อนะโหคุณดูที่สะพานยางเป็นข้อนิ้วเลยนะครับเหลือเยอะมากอ่ะยางเป็นของดันลอปเดี๋ยวผมเช็คปียางให้นะคันนี้ได้ยางปี24เลยอะนะครับใช้ต่อไปยาวๆนะยางปี2024ครับกระจกพับข้างนะครับมีพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วมาดูด้านข้างครับสันเหลี่ยมคมสวยๆนะบนล่างนะครับตัวเปิดที่เปิดเป็นแบบโครเมียมแล้วโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทสวยๆกริบๆแบบนี้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ งบประมาณถึงนะผ่อน 8,000 กว่าบาทได้นะครับคุณมาโฉมนิวผมเชื่อเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังนะครับขับดีนะครับทะเบียน 3369 ไฟท้ายเป็น LED นะครับ texture ตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับออกด้านๆหน่อยแบบนี้นะครับสามเหลี่ยมคมสวยๆมาดูด้านท้ายกันท้ายเป็นตัวล็อกแบบไฟฟ้าแล้วนะครับมาดูไฟครับไฟฝั่งนี้ของแท้ของเดิมครับไทโคอิโตนะซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์คมๆชัดๆมาดูด้านบนนะครับซีลซิลิโคนตรงนี้เรียบๆแบบนี้เลยไม่มีชนมานะครับด้านในด้านด้านนอกเงาๆแบบนี้ของเดิมของแท้ครับฝาท้ายของแท้แน่นอนนะไม่มีทำมานะไม่มีทำมาถ้ามันชนเนาะตรงเนี้ยซีลซิลิโคนเนี่ยถ้าเป็นซีลแท้เนาะเอาเล็บจิกนะครับมันจะไม่นิ่มไปไม่แข็งไปนะมันจะย่นๆนะถ้ามันชนนะแต่นี้ตรงดิกนะตรงเรียบเลยแล้วก็ตรงนี้ดูกลมๆนะครับไม่มีเคาะไม่มีโป๊สีไม่มีทำใหม่นะครับสปอตไม่นะข้างนะครับสีด้านๆเดิมๆของแท้โรงงานมาดูฝั่งนี้ ขาหลังตรงๆไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่โค้ดต่างๆอยู่ครบๆนะครับอันนี้เราถอดพรม ฝาปิดตรงนี้ไปทำความสะอาดอยู่นะครับแต่ก็ดีเหมือนกันเราได้เห็นภายในแบบครบถ้วนนะโครงสร้างเดิมๆนะสีข้างในไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ไม่มีรอยเหล็กที่แบบออกอะนะครับไม่มีตัวหนอนออกนะครับไม่มีชนถึงโครงสร้าง 1,000,000%นะสำหรับคันนี้นะครับล้อแม็กนะเป็นล้อสำรองเป็นล้อแม็กแบบนี้นะครับเหมือนกับล้อที่ได้ใช้เลยถ้าไม่โฉมก่อนหน้าเนี่ย มันจะได้เป็นล้อกระทะเนาะอันนี้ได้เป็นล้อแม็กเลยอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ให้ครบๆแล้วนะครับใครสนใจ New Altis สักคันนะครับให้คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะผมการันตีว่าคุณจะได้รถสวยนะครับแล้วก็ขับยาวๆอีก10ปี15ปีสบายๆนะครับเพชรยนต์คันรถสวยคุณภาพเกรด A ให้พี่ๆแล้วมาดู body ฝั่งนี้ครับสามเหลี่ยมคมบนล่างนะครับ ยืนห่างออกมาสัก 2-3 เมตรนะครับให้คุณเห็นนะสำหรับความสวยนะครับความเรียบของตัวรถนะครับแบบนี้ไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนครับคันนี้สบายใจได้นะครับใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาครับป้ายแดงออกมาเกือบ 900,000 นะครับ 800,000 ปลายตอนนี้ 500,000 กับอีก 9,000 นะครับรถแค่ปี 21 เองไม่แค่ 107,000 ครับเช็คระยะใหญ่ตอนแสนโลมาแล้วดังนั้นคุณไม่ต้องไปเช็คระยะใหญ่อีกนะต้องบอกงี้ครับ การ maintenance ใหญ่อะของศูนย์บริการเนาะพวกนี้เป็นรถที่มันเข้าศูนย์ตลอดอะ เราเสียค่า maintenance ที่แพงอ่ะมันก็คือตอนไมล์แสนโลเนี่ยแหละนะครับไมล์แสนโล ผมไปเช็คในเว็บเขาอ่ะประมาณ 6,000 กว่าบาทแต่ถ้าไมล์แบบไมล์ที่ 90,000 ไมล์ที่ 80,000 ไมล์ที่ 100,000 อะไรแบบเนี้ยไปเช็คระยะประมาณ 2,000 ครับ 2,000 นิดๆนะครับแต่ถ้าไมล์แสนโลมันจะ 6,000 อ่ะแต่คันนี้เช็คระยะแสนโลไปแล้วดังนั้นคุณสบายใจได้คุณไปเช็คตอน100,000นะก็ประมาณเนี่ย 2,000 นะครับเข้าศูนย์เสียมาแค่ 2,000 นะครับแล้วก็ใครอยากได้นะรถที่อึดๆถึกๆทนๆนะครับคุณได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาคุณได้ปี 21 ครับภายในได้เป็นสีดำนะปี 19 ภายในเป็นสีครีมตัดเทาแต่ถ้าปี 20 นะภายในจะได้เป็นสีดำล้วนๆแบบนี้ทั้งคอนโซลทั้งเบาะนะครับเบาะเนี่ยคุณดูนะเบาะนั่งสบายนะครับ แล้วผิวสัมผัสมันได้เป็นนุ่มๆเป็น soft touch แล้วนะแล้วก็มีรูๆแบบนี้นะครับเจอความร้อนก็ระบายได้เร็วนะครับแล้วก็ผิวสัมผัสมันเป็น soft touch แล้วเป็นโฉมแรกเลยนะหนังไม่ใช่แบบด้านๆเหมือนตัวเก่าแล้วภายในเป็นสีดำครับน่าใช้มากๆมาดูภายใน เดี๋ยวสตาร์ทให้พี่ๆดู สตาร์ทชึ่งเดียวติด ไมล์แท้ไมล์เดิมครับ 100,000 กับอีก 7,000 เองนะครับพวงมาลัยนะครับสวยๆแบบนี้นะหนังไม่มีลอกนะตรงนี้ก็ปรับหน้าจอ display ได้เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายครับแอร์เป็นแบบปรับดิจิตอลแบบ auto แล้วนะแล้วกด auto ครับเขาจะคำนวณนะครับแรงลมให้มันเท่ากับอุณหภูมิภายในตัวรถแบบนี้ไล่ฟ้าหน้าหลังอะไรต่างๆนะโหมด Eco Heat อะไรต่างๆเนาะอยู่ตรงนี้โหมด AC นะครับใช้งานง่ายใกล้มือนะครับวิทยุนะครับเดิมๆนะครับเสียงดังแอร์เย็น แบบนี้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้ฟังเพลงผ่าน Spotify YouTube Music อะไรต่างๆได้ครบเลยนะขออนุญาตปิดก่อนนะครับคอนโซลนะครับโฉมเนี่ยบอกเลยว่าทุกส่วนนะเรียกได้ว่าเป็นบุนุ่มหมดเลยนะตรงนี้เป็นบุนุ่มนะบุนุ่มบุนุ่มนะครับด้านข้างตรงนี้นะตรงเนี้ย นะครับก็เป็นบุนุ่มทั้งหมดให้แล้วตรงนี้ก็เป็นบุนุ่มแบบ soft touch เลยนะครับเอาน่าใช้นะผมบอกเลยนะโฉมนี้นะครับแอร์แบ็กนะความปลอดภัยมีคู่หน้าครับเสา A ครับและเข่าคนขับเบาะด้านข้างแน่นๆตึงๆสีดำๆทำความสะอาดง่ายๆนะครับใครชอบนะแบบว่าเลอะยากอ่ะผมใช้คำนี้เลอะแล้วเรามองเห็นยากคุณมาสีดำแบบนี้นะครับเกียร์นะได้เป็นเกียร์แบบ เป็นเกียร์ตรงแล้วนะต่างจากตัวเก่าที่เป็น Super CVT 7 speed เนาะอันนี้เกียร์ดีกว่าเดิมนะแล้วก็ใช้งานง่ายครับมีโหมดเขาเรียกว่า Shiftronic เหมือนเดิมเนาะที่ change แบบ full manual นะทำได้เหมือนเดิมและถ้าสมมติเราเข้าตัว N เนาะแล้วเราจะไปตัว R ครับเรากลัวว่าเฮ้ยมันจะแบบ ดันไปจะไปได้ไหมมันไม่ไปนะมันมีตัวล็อกนี่ผมดันเนาะเผื่อแบบมือไปโดนนะฮะเด็กดันอะไรแบบเนี้ย มันจะไปตัว R ถอยอย่างเงี้ยไม่ได้นะ มันจะดันไปอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเราต้องกดตรงนี้ก่อนจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะตรงเนี้ยที่ตรงนิ้วผมอยู่นะจะมีกดปุ๊บแล้วเราถึงจะดันไปได้แบบนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะมีการลื่นไถลให้แล้วนะครับกุญแจแบบ Smart Entry ครับ นี่กดค้างเปิดท้ายได้นะครับแล้วก็เราพกกุญแจไว้ในตัวครับเราเดินแตะตัวรถปุ๊บ มันเปิดให้เลยนะครับไม่ต้องแบบว่ากดปุ่มอะไรแบบนี้นะมันเป็นแบบ Smart Entry ครับเป็นแบบ Keyless แล้วมาดูด้านหลังกันบ้างด้านหน้าสะอาดสะอ้านยังไงด้านหลังสะอาดสะอ้านกว่าอีกนะครับนี่ดูรองรับคาร์ซีทเด็กนะแล้วเบาะแน่นๆตึงๆสะอาดสะอ้านมากๆนะครับใครสนใจนะครับ New Altis สักคันอยากได้ปี21คันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีของสำหรับพี่ๆแน่นอนคุณได้ปี21นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,600 สวยงามน่าใช้คุณดูนะพรมสักหลาดสะอาดสะอ้านนะพรมสักหลาดสะอาดสะอ้านนะครับสวยงามน่าใช้นะตรงนี้แน่นๆตึงๆแอร์หลังมีให้แล้วนะครับมีแอร์หลังให้แล้วนะครับนั่งแบบนี้นี่ผมเซตแบบนั่งจริงเนาะนะครับนี่นะครับเหลือเยอะนะ legroom headroom ก็เหลือเยอะนะครับ ข้างหลังมีแอร์แบ็กอีกซ้ายขวาแบบนี้ผมบอกเลยความปลอดภัยดีเยี่ยมนะแล้วคุณได้รถที่คุ้มค่าคุ้มราคาไปใช้นะครับขับนุ่มๆช่วงล่างดีๆโครงสร้าง TNGA แล้วนะครับนี่ไฟท้ายแบบ LED นะครับใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ 0659513374 Line ID PEK152 ต้องบอกงี้ ช่วงเนี้ยปี 19 ปี 20 กับปี 21 ราคามันใกล้กันมากเลยอะราคามันบางทีแบบ 21 แพงกว่าหมื่นเดียวอย่างเงี้ยแต่มันใหม่กว่า 2 ปีนะผมต้องบอกงี้นะครับ มาปี 21 ไปเลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคากว่าคันนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับพี่ๆอย่างแน่นอน มาเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ เช็คโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเมื่อกี้เราดู body ภายนอกเนาะเราดูห้องโดยสารภายในแล้ว เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทรถอยู่นะ ผมจะพาพี่ๆไปดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถนะ แล้วก็จะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันด้วยแบบสตาร์ทนี่แหละ มา เดี๋ยวเปิดข้างหน้าก่อนนะ แล้วก็ให้ดูโครงสร้างทางด้านข้างแบบนี้ครับมาดูนะน็อตซอกต่างๆน็อตซอกประตู ไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับ ปี 21 นะสติ๊กเกอร์มกจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ แต่ถ้า 19 20 จะอยู่ที่ฝากระโปรงหน้านะครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆคำเตือนลมยางนะครับ หัวน็อตคมๆเดิมๆ ไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆ มาโอ้โหแน่นมากนะ ด้านข้างนะ เดี๋ยวจะดึงนะครับสปอนเมนอาร์คนะครับหรือกระดูกงูนั่นแหละนะที่เขาเรียกกันนะครับให้พี่ๆดูนี่สีเดิมนะครับ แล้วก็ข้างในเงาๆนะครับถ้าเราเปิดมาเจอข้างในนะครับเขามีรอยโป๊สีนะ เป็นเหมือนแบบดินสอพองโป๊ไว้หนาๆนะอันนั้นมันทำมานะ อันนี้เดิมแท้โรงงานนะให้ดูหลังคาด้วย นี่หลังคาก็เรียบเนียนสนิทนะเงาๆแบบนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ 59,000 ครับไมล์แค่ 107,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,600 ตลอดสัญญา ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 เองล้อนี่ชุบบอสีนะครับโครงสร้างกระดูกงูด้านข้างสปอนเมนอาร์ข้างนะครับคมๆชัดๆแบบนี้นะครับรับประกันเลย ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมล์กอไมล์ตามมาตรฐานเพชรยนต์นะครับรถมือ2นะครับซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากได้เกรด A ขับแล้วสบายใจ ไม่มีปัญหาจุกจิกคุณมาที่เพชรยนต์เราขายรถสวยปรับสภาพพร้อมใช้แบบนี้นะครับที่มาที่ไปชัดเจนนะครับเป็นรถหน่วยงาน มือเดียวประวัติศูนย์ครับรถเช่าหมดสัญญาแบบ long term นะครับไม่ใช่รถเช่ารายวันแบบนั้นช้ำเลย ผมบอกเลย อันนี้เป็นเช่าแบบ long term นะครับก็คือผู้บริหารใช้นั่นแหละนะพวกผู้จัดการแบงค์อะไรแบบเนี้ยนะครับนี่ครับรอยนี่ชุบบอสีอยู่ครบนะนี่สปอนเมนอาร์ตเรียบเนียนกันไปแบบนี้นะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้ ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ 065 951 3374 ปี 21 นะครับที่ผมมองว่ามันสวยสะอาดอ่ะผมใช้คำนี้ดีกว่าสวยสะอาดอ่ะแล้วโครงสร้างเดิมคันนี้ซื้อได้นะผมการันตีครับมาดูหัวน็อตด้านข้างครับ คมๆแบบนี้นะไม่มีรอยประแจขันไขขยับบนล่างแผ่นเพลทนะครับนี่ปี 21 นะเดือน Sep นะครับเดือน Sep ปี 21 แบบนี้นะครับสวยงามน่าใช้ครับใครสนใจทักมาได้เลย 065 951 3374 นะสปอนเมนะคมๆชัดๆเลยนะคันนี้น่าใช้แน่นอนนะมาเดี๋ยวผมพาพี่ๆนะครับมารับชมในส่วนของด้านหน้ากันมาดูห้องเครื่องนะมาเปิดฝากระโปรงหน้าดูกันอันนี้สตาร์ทอยู่นะคุณจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์อยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดังอะไรเนาะเครื่องยนต์มัน 1,600 ครับ4สูบนะอัลติส 1.6 รุ่น G ครับปี 21 โฉม new นะโฉมเทียบเท่าปัจจุบัน ช่วงล่างดีๆ double wishbone โครงสร้าง TNGA โฉมแรกของ Altis นะครับ มีไฟโปรเจคเตอร์ให้แล้วด้วยนะ มาดูด้านหน้ากันเช็คง่ายๆเลยข้างหน้านะครับ ดูตรงนี้ไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับ สีเฉดเดียวกันนะครับ สีเฉดเดียวกันซ้ายขวานะแล้วก็ตรงนี้นะครับปั๊ม 1L 1R นะ ฝั่งนู้นเบ้าโช้คครับ หัวน็อตครับไม่มีรอยแกะครับ ภายในเดิมๆกริบๆรูระบายอากาศนะ ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆแบบนี้นะครับซิลิโคนเรียบๆแบบนี้ ไม่มีรอยหยักๆอ่ะไม่มีชนหน้ามาจนถึงฝากระโปรงแน่นอนสติ๊กเกอร์ 2 จุดอยู่ครบครับนี่ตรงนี้นะครับก็มีร่องรอยการใช้งานปกติเพราะอะไรถ้ามันใหม่ไปอ่ะมันเปลี่ยนเราก็ต้องถามว่ามันเปลี่ยนเพราะอะไรหนูกัดไหมอ่ะหรือเปลี่ยนฝามาแต่ถ้ามันมีร่องรอยตามการใช้งานแบบนี้ผมว่าโอเคนะครับไว้ใจได้สบายใจได้นะหัวน็อตครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับเบ้าโช้คเดิมๆฝั่งนี้ 1R นะหัวน็อตไม่มีรอยแกะซื้อได้แล้วแค่นี้นะไฟหน้าโคอิโตะเหมือนเดิม นะครับตรงนี้ไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะสำหรับคันนี้ครับรถสวยซื้อได้นะ New Altis ปี 2021 ครับ 1.6 รุ่น G ไมล์ 107,000 นะไมล์ไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับก็คุณสามารถเอาไปใช้งานต่อได้อะเขาเฉลี่ยใช้งานเดือนละ 2,000 กว่าโลมานะครับคุณเอาไปใช้เดือนละ 1,000 2,000 ก็สบายๆเข้าศูนย์ถูกๆนะครับมันนั้นง่ายๆอึดถึกทนนะครับแบบ Altis นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาป้ายแดงเกือบ 900,000 ตอนนี้ 507,000 509,000 ฟรีดาวครับผ่อนเพียงแค่ 8,600 นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศใครสนใจคันนี้ต้องรีบจัดแล้วแหละนะครับก่อนที่มันจะติดจองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับกดเบอร์ 065-951-3374 Line ID PEK152 โทรมาเบอร์นี้ add ไลน์มาเบอร์นี้ผมให้คำปรึกษาเองนะครับ ผมให้คำปรึกษาเองผมรับสายเองนะครับใครสนใจ Altis นะไว้ใจผมได้นะครับ น่าจะรีวิวมาน่าจะ 600-700 คันนะครับขายมา300คันแล้วนะครับดูแป๊บเดียวรู้เลยว่าคันไหนอ่ะน่าใช้ไม่น่าใช้นะครับผมมี tier หนึ่งในใจผมอะนะทักมาผมเดี๋ยวผมบอกกันนะว่า tier หนึ่งในใจมีคันไหนบ้างนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะแน่นอนนะครับวันนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะการอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ทุกวันวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ